คลิปนี้นะคะครูจะมาปลดล็อกให้สำหรับหลายคนที่มีคำถามเข้ามานะคะว่าครูขาทำตามเทคนิคทำตามเคล็ดลับทำตามวิธีการทุกอย่างแล้วทำไมหนูถึงยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าหนูประสบความสำเร็จแล้วทำไมมันถึงกลับมาที่จุดเริ่มต้นครูขามีคำตอบให้ไหมคะครูบอกแล้วไงว่าโลกใบนี้นะคะทุกคำถามมีคำตอบเสมอแล้วก็ทุกปัญหามีทางออกหมดเลยครูอยากจะบอกว่าการสร้างชีวิตนะคะหรือการสร้าง เป้าหมายอะไรต่างๆก็ตามนะคะครูเคยยกตัวอย่างครูเคยสอนเรื่องประภาคารแล้วใช่ไหมคะประภาคารก็คือสัจธรรม เรือนะคะจะมาแบบไหนเรือก็ต้องหลบให้ประภาคารเช่นเดียวกันกับสัจธรรมนะคะที่ปกครองมนุษย์บนโลกใบนี้นะคะ เรา ทำบ้านหรือสร้างบ้าน โดยปราศจากการ ลงเสาเอกนะคะยังไงบ้านมันก็พังถูกไหมคะถูกไหมดังนั้นการสร้างชีวิตหรือการสร้างเป้าหมายการสร้างความสำเร็จ ครูบอกเสมอคิดดีพูดดีทำดี นั่นก็คือคุณต้อง ลงเสาเอกด้วยศีลห้าให้ได้